นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ซาตานไร้หัวใจตอนที่ 22 และแล้วเจ้าแมวน้อยก็หนีเจ้าอสูรร้ายไป มีคนใจดี รัก และพร้อมจะเลี้ยงดูมัน กับเจ้าหนูน้อย เพื่อนรัก เจ้าแมวน้อยผู้น่าสงสารได้รับพรจากนางฟ้า กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวย และครองรักกับเจ้าชายผู้แสนใจดีอย่างมีความสุข ส่วนเจ้าอสูรร้ายนั้นก็ถูกทิ้งให้หงอยเหงาเดียวดายอยู่ในปราสาทอันกว้างใหญ่ เคว้งคว้างตนเดียว และค่อยๆตายไปช้าๆ โดยไม่มีใครสนใจใยดีมันเลย นิทานจบลงแล้ว ฟ้าครามแอบถอนหายใจเงียบๆ เขาจะมีจุดจบเหมือนเจ้าอสูรร้ายหรือเปล่านะ เขาแอบรู้สึกหวงวูบในใจ ก่อนที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดเสียใหม่ หากเขายังเอาชนะใจปณิตาไม่ได้ เขาจะต้องเหี่ยวแห้งตายเหมือนอสูรร้ายแน่ๆ เสียงกระซิบบอกอย่างเหยียดหยัน และเขาก็รีบสะบัดหัวทิ้ง เสียง เสียงนั้นที่โจมตีความเชื่อมั่นของเขาให้รีบก้าวออกมาจากที่ซ่อน น้องตะวันหลับไปแล้วท่าทางสบายใจ เมื่อเขาชะโงกลงมอง คนที่กำลังห่มผ้าจัดท่านอนให้กับน้องตะวัน ได้นอนให้สบายขึ้นบนเตียงกว้าง หญิงสาวไม่สนใจเขาเลยสักนิด และไม่พูดไม่ทักเขาสักคำเดียว เขาแกล้งกระแอมเธอก็ยังไม่สน คนอยากง้อก็เริ่มท้อเริ่มหงุดหงิด เพราะเป็นคนที่เอาแต่ใจมาแต่ไหนแต่ไร แต่เพราะเขาต้องเอาชนะใจเธอ มันจึงคอยเตือนสติให้เขาใจเย็นลง เพราะหากพลาดไปแล้ว เขาจะไม่มีวันได้ครอบครองเธอกับลูกอย่างแน่นอน แนนจ๋า ฟ้าครามลองเปลี่ยนตัวเองอย่างประดักประเดิด แก้มสีเข้มขึ้นแต่ทว่าปณิตาที่ได้ยินกลับเชิดหน้าไม่สนใจเขา เดินผ่านเขาไปดื้อๆราวกับไม่ได้ยิน เขาไม่ได้มีตัวตน และไม่สนใจเขาเพียงแต่นิด ฟ้าครามหน้าม้านไปเลยกับความรู้สึกที่ถูกเมิน เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ความทอดทิ้งมัน การถูกทอดทิ้งมันเป็นเช่นนี้นี่เอง คราวนี้คนหญิงเพิ่งรู้สึกตัว เพราะตลอดมาเขากระทำเช่นนี้กับเธอ เขาถอนใจเดินคอตก ปีนขึ้นไปนอนกอดร่างของลูกชายด้วยความรักและความหวงแหน เขานึกไม่ออกเลยว่าหากคนที่นอนร่วมเตียงกับเมียกับลูกของเขา คือชายคนอื่น เขาจะทำใจได้อย่างไรกัน เขาคงรับไม่ได้แน่ๆ และเขาจะไม่มีวันยอมให้เป็นอย่างนั้นแน่นอน นั่นคือเสียงสะท้อนในหัวใจที่ดังกึกก้องอยู่เสมอ ดวงตาคมมองเสี้ยวหน้าน่ารักน่าชังของลูกชาย ลูบแก้มยุยๆแดงปลั่งนั้นอย่างแสนรัก ก่อนจะรอให้ปณิตามานอนกับเขาด้วย แต่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเธอก็ยังไม่มา จนเขาเผลอหลับไปนั่นแหละ แต่ขณะที่เขาหลับ ตอนที่เขาไม่รู้ตัวอยู่นั้น เขาก็ไม่อาจล่วงรู้เลยว่าปณิตาก็แอบมองสองคนพ่อลูกที่หลับอยู่ด้วยกันบนเตียง เธออยากให้ลูกได้รับความอบอุ่นจากพ่อ เธอก็อยากให้เธอได้มีความสุขจากคนรัก แต่ไม่ใช่รักเขาเพียงฝ่ายเดียว และเธอก็แค่อยากจะมอบความสุขนั้นให้กับลูกของเธอ เธอแอบคิดอย่างร้าวรานใจ เธอต้องเลือกทางเดินของเธอซึ่งเป็นอนาคต ในเมื่อเขาไม่เคยรักเธอเลย เธอก็ต้องเลือกทางเดินใหม่ แม้จะไม่มีเขาก็ตามที รักคนที่เขารักเราดีกว่า นั่นคือสิ่งที่เธอคิด เพราะคนที่เธอรักไม่เคยรักเธอเลย การรักเขาข้างเดียวมันเจ็บปวดรวดร้าว จนเธอไม่อาจฝืนทนได้อีกต่อไปแล้ว อีกไม่กี่วันแล้วที่เธอจะได้มองภาพนี้ เธอค่อยๆขยับร่างบอบบาง เข้าใกล้ก้มลงหอมแก้มลูกชาย และจ้องใบหน้าคมเข้มของชายคนที่เธอรัก ก่อนจะหอมแก้มเขาอย่างที่ไม่เคยคิดกล้าทำมาตลอด นี่คงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะรีบเช็ดน้ำตาแห่งความเจ็บปวด แล้วรีบกลับเข้าห้องนอนเล็กอย่างปวดร้าว กระทั่งเธอขดตัวลงบนเตียงนุ่ม ขณะกลางดึก ร่างใหญ่ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขากำลังกอดลูกชายอยู่เพียงเท่านั้น ส่วนปณิตาไม่ได้กลับขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกัน เยเมียจอมดื้อ เขาแอบบริพาท เขาขยับตัวอย่างเงียบเชียบ กลัวลูกชายจะตื่นลงจากเตียง แล้วค่อยๆย่องเข้าห้องเล็ก เป็นจริงอย่างที่เขาคิด ดวงตาคมปลาบมองจ้องร่างบอบบางที่หลับสนิทอยู่บนเตียง ด้วย ดวงตาอันหมายมาด ฟ้าครามค่อยๆก้มลงหอมแก้มนวลอย่างแผ่วเบา แต่ก็ทำให้คนที่คอยระวังตัวอยู่แล้วสะดุ้งตื่น ดวงตาสวยเปิดกว้าง ทำท่าจะดิ้นหลบ แต่ก็ยังช้ากว่าคนที่จดจ้องเธออยู่ก่อนแล้ว อุ๊ย นี่คุณเข้ามาทำไม ออกไปนะ ก็พี่เมฆจะมาขอนอนค้างด้วยยังไงล่ะ เดี๋ยวน้องแนนจะหนาว หญิงสาวจ้องเขาตาโตอย่างคาดไม่ถึง ว่าไอ้คนอย่างเขา จะพูดประโยคหวานๆแบบนี้ได้อย่างไร ปณิตาใจสั่น นิ่งงันจ้องเขาเหมือนไม่เคยเห็น ส่วนฟ้าครามที่ขัดเขินอยู่ไม่น้อย แต่เขา ที่เขาจะพูดประโยคหวานๆ แต่เขาอยากให้เธอเรียกเขาว่าพี่บ้างสักคำ แล้วแทนตัวเองว่าน้องแนน อย่างที่เธอเคยตอบโต้กับคนอื่นๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มหวานๆ เขาก็อยากได้มันจากเธอ ไม่ต้องค่ะ ฉันนอนคนเดียวไม่หนาวหรอก ไม่ได้หรอกจ้า คืนนี้หนาวจะตาย ถ้าไม่มีคนกอด พูดจบก็ตวัดร่างเล็กเข้าในวงแขนหน้าตาเฉย ปณิตายังคงงงงันกับคำพูดอ้อนออดของเขาจึงไม่ทันได้ตั้งตัว และตกอยู่ในภวังค์แห่งจุมพิตเร่าร้อนที่เขาส่งมาให้ทันทีทันใด มือบางที่ทำท่าจะผลักไสจึงเผลอไผลลูบไล้อกแกร่งกำยำ เขาจับมือเธอให้สัมผัสกับเขาขณะที่ลิ้นร้ายไล่ล่า ตามหาความหวานในโพรงปาก เมื่อมือของเธอเผลอแทรกเข้าในเรือนผมของเขาคล้ายกับว่ามันยังลึกไม่พอ เขา ส่งเสียงครางอย่างพออกพอใจ เสื้อผ้าไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา เพราะความชำนิชำนาญ เขาก็สามารถสะบัดชุดหนาๆของเธอออกจากเรือนร่างได้อย่างสบายๆ เขายอมผละริมฝีปากออก มามองเรือนร่างที่งดงามของเธอ เมื่อเธอยังคงหอบหายใจสั่นระรัว เพราะถูกซาตานร้ายสูบพลังของเธอไปจนเกือบหมด พอเห็นแววตาวาบหวาม เธอก็อดเขินอายออกมาไม่ได้ จนแก้มแดงของเธอเปล่งปลั่ง สวยเหลือเกินน้องแนนจ๋า น้องแนนของพี่เมฆ น้ำเสียงนุ่มนวลออดอ้อน พร้อมกับปากชื้นร้อนระอุ แตะแต้มลงตามผิวของเธอ ผิวอันบอบบางขาวเนียน จนผิวสีขาวเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู พีชน่ามองมากยิ่งขึ้น มือหนากอบกุมร่างเนียนละมุนมือสำรวจอย่างย่ามใจ เรียกพี่เมฆสิจ๊ะน้องแนนจ๋า เขาขอร้องอย่างออดอ้อน พี่เมฆขา เธอร้องระงม เมื่อมือร้อนไล่ล่า ลงต่ำเรื่อยๆจนเจอผิวนุ่มเนียน รูปร่าง ที่อ่อนไหวต่อความรู้สึก แขนยาวกอดรัดราบลำคอแกร่ง มือปากร้อนรุ่มประทุษร้ายสองบัวตูม มือเล็กเผลอลูบร่างกายกำยำ อย่างสำรวจลืมตัวเมื่อเขาก้มลงหาจุดหมายปลายทางที่เขารอคอย แนนจ๋า แนนของพี่ เขากระซิบก่อนจะก้มลงจุมพิตหน้าท้องเนียนเรียบที่หดเกร็งด้วยความกระสัน ซึ่งเขาเป็น ผู้ก่อขึ้นมา ชายหนุ่ม มัวเมากับกลิ่นกายสาวจนไม่อาจถอนใจ อะพี่เมฆ พี่เมฆขา ปณิตาหอบกระเสาเมื่อปากร้อนแตะแต้มลงบนกลีบกุหลาบสีสดรสฉ่ำหวาน หญิงสาวปิดกายเร่าๆรับปากร้อนที่ประทุษร้ายเธอทำให้แทบขาดใจตายกันไปข้างหนึ่งกับความสุขที่เอ่อล้นในหัวจิตหัวใจ โลกทั้งโลกเหมือนจะขาวโพลนระยิบระยับด้วยดวงดาวนับล้านดวง ฟ้าครามรับรู้ได้แล้วว่าเขาสามารถพาเธอไปถึงยังดินแดนมหัศจรรย์ เขาจึงไม่รอช้าเมื่อจับมือเธอให้รู้ว่าเขาเองก็ต้องการความมหัศจรรย์ด้วยเช่นกัน หญิงสาว เขินนิดๆ เกรงหน่อยๆ โอ้ แนนจ๋า พี่ขอไปหาสวรรค์บ้างได้ไหม สาวน้อยทำตาม เหมือนดังธรรมชาติที่สอนให้คนเราได้รู้จักรสชาติแห่งความรัก เขาพาตัวเองเข้าไปพบกับความอบอุ่นที่เขาโหยหา โบกสะบัดกายแกร่งลงในร่างนุ่มนิ่มที่รอรับอย่างสุดใจขาดดิ้น เสร็จแล้วจึงได้พบกับความสุขที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ทั้งคู่กอดเกี่ยวกัน ไม่พอต่อรสรักที่มีต่อกันและกัน คำกระซิบ หวานๆพี่เมฆขา น้องแนนจ๋าทั้งคืน ตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของกันและกัน ปณิตาตื่นขึ้นมาก่อน เธอจึงเผลอจ้องมองอกเปลือยของเขา เพราะเขาไม่ยอมสวมเสื้อนอน แม้เธอจะอ้างว่าไม่ยอมให้ลูกมาเห็น ไม่อยากให้ลูกมาเห็นเขาก็ไม่สน เขาหลับพริ้มโดยไม่รู้ตัวอย่างมีความสุข หากเธอได้ตื่นขึ้นมา ได้เห็นหน้าเขาทุกวัน ก็คงดีไม่น้อย ดวงตาสวย ซึ้งมองไล่เลื่อย จนเห็นรอยแผลเป็นเล็กๆที่อกเขา ซึ่งเกือบถึงจุดอันตราย เธอไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมา แต่เธอก็ไม่กล้าถามเขาหรอก เธอแอบลุกจากเตียงอย่างแผ่วเบา เตียงที่ฟ้าครามยังคงกอดน้องตะวันอยู่ แอบแก้มแดงนิดๆที่เขาใช้คำหวานๆกับเธอเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนที่เธอจะยิ้มอย่างมีความสุข แล้วรีบเข้าห้องน้ำทำธุระของตนเอง ฟ้าครามตื่นขึ้นมาก็ยิ้มแก้มปริ่ม พอรู้ว่าปณิตาแอบทำอะไรเขา เขากอดลูกชายแน่นในอ้อมกอด หอมแก้มยุยๆของลูกชาย นี่สินะ ความสุขที่เขาอยากมีทุกคืนทุกวัน ความสุขที่ว่าสุขจนล้นปรี่ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เวลาต่อมาฟ้าครามที่เพิ่งจะเดินออกมาจากห้องทำงาน ก็ถึงกับงง เมื่อทั้งลูกและทั้งเมียของเขา จู่ๆก็หายไป ทั้งที่เมื่อคืนที่ผ่านมา เขาก็สามารถง้อได้ทั้งลูกทั้งเมียได้สำเร็จอยู่แล้วเชียว เมื่อถามหาจากเด็กรับใช้แถวนั้นก็ได้ความว่าเธอไปหาพ่อเลี้ยงที่เรือนรับรอง ชายหนุ่มรีบเดินเร็วๆไปที่เรือนพักรับรองแขกด้วยหัวใจที่เต้นกระหน่ำ พลางมองสำรวจรอบๆกาย จึงพบว่าพนักงานรีสอร์ทแต่งชุดด้วยโทนสีชมพูอ่อนล้านนา นั่นหมายความว่าวันนี้มีงานมงคลที่เกี่ยวกับความรักอย่างไม่ต้องสงสัย และวันนี้คือวันที่พ่อเลี้ยงเกษมบอกว่าจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอปณิตา ฟ้าครามก้าวยาวๆขึ้นไปบนเรือนรับรองด้วยความเร่งรีบมากขึ้น เมื่อเห็นว่ามีรถยนต์หลายคันจอดเรียงรายอยู่หน้าบ้าน และหนึ่งในนั้นคือรถของพ่อเลี้ยงเกษมเขาจำได้ นั่นทำให้ฟ้าครามยิ่งไม่สบายใจ และยิ่งเมื่อเขาพบว่าใครที่นั่งคุยกันอยู่นั้นก็ยิ่งทำให้เขายิ่งใจหาย ทั้งที่ พี่ชายพี่สะใภ้ของเขาและผู้ใหญ่ฝ่ายของพ่อเลี้ยงกำลังพูดคุยทำการสู่ขอกัน มันทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน แม้จะไม่เห็นว่าทั้งเมียทั้งลูกหรือพ่อเลี้ยง แต่เขากลับรู้ว่าบางทีการง้อของเขาคงไม่ได้ผลเสียแล้ว เขาอาจสูญเสียเธอไป เพราะอย่างน้อย พ่อเลี้ยงก็ไม่เคยทำร้ายจิตใจของเธอให้เจ็บช้ำ ไม่เหมือนกับเขา ที่เป็นซาตานร้ายในสายตาของเธอ จบแล้วนะคะ ซาตานไร้หัวใจเนาะ ตอนที่ 22 ไม่หลับเลยสักคืน <laughs> เวียนหัวไม่เลิก ถ้าคลิปนี้ไม่ผิดพลาดอะไรเนาะ ก็จะได้ชมกันได้ฟังกันในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ ตอน 19 นาฬิกานะคะ ตายังฝากเรื่อง เงินเดือนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยเหลือตาด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งคือการสนับสนุนนิยายที่ตาอ่านเองนะคะ เป็นนิยายของคนอื่นนะ อย่างที่บอก คือตาอ่านนะคะ ไม่ได้ขายเป็นเล่มเนาะ ถ้าใครเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตาอ่านแล้วก็เอามาทำเป็น ไฟล์นะคะ เพื่อที่จะขายในอีเมลเนาะ ราคาก็พูดกันได้ค่ะ เพราะว่าตาไม่อยากพูดตรงนี้ ไม่อยาก ไล่รายละเอียดออกไปให้คนอื่นรู้นะคะ ความจริงแล้วอ่ะ มันเป็นนิยายของคนอื่นไงคะ แต่ตาภาค ประมาณนั้นเนาะ ตาก็ไม่อยากโดนนะ แต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็เข้าไปสนับสนุนได้นะคะ ใน anutta88 นะคะ เป็น ID Line นะ ก็พูดคุยกันได้ค่ะ ถ้าซื้อหลายๆเรื่องเนาะ ตาก็ ลดราคาให้ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่เนาะที่ซื้อนิยายตา ตาก็มีนิยายฟรีให้ฟังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าชอบแนวทะเลทรายนะ ตามีนิยายทะเลทรายอยู่หนึ่งเรื่องนะ เดี๋ยวแถมให้ฟังฟรีนะคะ ก็สำหรับคนที่ช่วยเหลือตานะ ทั้งเรื่องนิยายทางอีเมลเนาะ แล้วก็ เรื่องการฟังผู้สนับสนุนให้ YouTube นะคะ แล้วก็ ทำให้ตาได้มีเงินเดือนนะคะ ตาก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็บุญกุศลที่ทุกคนทำให้ตานะคะ ตาขอ อนุโมทนาเนอะแบ่งบุญ ขอให้คุณนะคะ ได้รับผลบุญยามที่คุณ ขัดสนขอให้มีคนช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ อย่างที่ช่วยเหลือตานะคะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลืออีกครั้งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาได้ใน playlist เนาะ ตาเริ่มเวียนหัวเต็มทีละ ก็เดี๋ยวจบจากนี้ อีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็คงได้นอนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะอ้อตาฝากเรื่องรักร้อนหลากสีด้วยนะคะ คือภาคแรกอะ ตาจะปิดแล้วนะ จะปิดในวันที่8นะคะ ปิดจริงๆเลยก็คือบอกว่าถ้าใครอยากมีเก็บไว้ที่ตาอ่านเอาไว้แล้วนะ ตาทำเป็นไดร์แล้วนะ ถ้าเกิดอยากฟังเดี๋ยวส่งอีเมลมานะคะแล้วตาจะส่งให้นะคะ ตาขายราคาเท่ากันนะคะ ตาไม่พูดราคาออกมานะคะ แต่ว่าตาขายเท่ากันหมดเนาะ ค้าขายต้องมีการซื่อสัตย์นะ ตาไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าตาไม่อยากบอกราคาออกไปนะคะ เดี๋ยว มันผิดหลายอย่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ภาค2สำหรับรักร้อนหลากสีนะ ตามีแล้วเหมือนกันเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครอยากฟังเนาะก็มาตามมาฟังกันได้ ส่วนภาค3เนี่ย ตาขอเว้นว่างนะ เพราะว่าตาจะลงตอนจบภาค2ในวันที่8 แล้วก็จะเว้นสัก1อาทิตย์แล้วถึงจะลงภาค3 แล้วตาจะปิดภาค2เลยนะคะ เพราะว่า มันล่อแหลมเกินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ ยังย้ำคำเดิมนะ anutta 88 นะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อนิยายไว้ฟังเองนะ ตามมีหลายเรื่องนะคะ เป็นซีรีส์ก็มีนะ เรื่องราคาพูดคุยกันได้อย่างที่บอก ถ้าชอบคลิปของตานะคะ ทั้ง ช่องแมวและช่องเหลืองนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ